มยัง ภันเต สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายสังฆทาน กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับสังฆทาน กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ เอามา นะโยมจ้า เป็นยังไง วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวา อภิวาทนาสีลิสสนิจจังวุฒปจายโนจัตตารโอธัมมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
<laughs>